สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ เจอเจอกับผมนะครับธงชัยเบนซินเล็ก ก็ในคลิปนี้นะครับ สรรหา รันเวย์วิ่งขึ้นตามคำ บอกนะครับ ต้องหารันเวย์ดีๆ ก็คลิปนี้เราอยู่กับเครื่องบินบังคับเครื่องตัดหญ้าเหมือนเดิมนะครับ ก็วิ่งมาเจอถนนแห่งนี้นะครับ น่าจะได้ แต่ ข้างถนนรู้สึกว่าหญ้าจะขึ้นนะครับ มีร่มไม้ด้วยนะครับ การทดลองนะครับ การทดลองเครื่องบินบังคับในคลิปนี้นะครับ <laughs> มาดูกันว่ามันจะ รุ่งหรือมันจะร่วง ต้นไม้ก็ต้นไม้เล็กเล็กๆครับ ไม่ค่อยมีต้นไม้สูง ถ้ามันติดต้นไม้ก็น่าจะเอาลงลงง่าย โอเคครับ เดี๋ยวขออนุญาตเตรียมเครื่องก่อนนะครับ
แล้วลูก เลยจังหวะ
อ๋อพุดไฟเถอะ ตัดอันนี้ออกไฟเลยวะ เก็บไป เก็บไปเก็บไป
มาดูกันครับ เอาพ่อล่อพ่อก็เป็นทั้งสี่ ล่อพ่อไหม
รู้ไปยัง
ล่อมันก็เป็นทั้งสัน ไปอยู่แล้วดิเนาะ อย่าบังอย่าบังอย่าบัง
ขอโทษครับตากล้อง ต้องเผยตัวเด็กท้องโบ บอกเด้อ ฉันย่านนี้ กับเด็กท้องโบ ต้องไปยื้อหลังน้ำต่อ มันเหลือเรื่องแน่เลย ผมต้องเอา
พางูเขาไหม
เออโน่ไปเฝ้าประตู พ่อจะไปเมืองใดนี่
เลื่อนไปพุ่น
น้ำมันเบิดก่อนพอดี
ลงมาทางไหนแล้ว เช็คเช็คเช็ค
พ่อลงไปทางพุ่น
มาแม่เหรอ
ไปแล้ว
เร็วเร็ว โอ้
เฉียบเรียบร้อย
เนี่ยพ่อมันก็เป็นนักสัตว์
โอ้ยบังคับว่าได้เลยวะ
ไม่เป็นอย่างพ่อมันก็เป็นนักสัตว์
รักว่ะ เครื่องบ่แห้ง แต่กล้องเงา การทดลองไม่มีที่สิ้นสุด ไปแม่งเรื่อยๆ การทดลอง ฟาร์มก็บ่ขึ้นเนาะ เก็บซากกันนะ เออ นั่นละอยากให้เราหน่อย
ใบพัดหักบ่ล่ะ
มันเหลือ ปีกมันปีกมันเหนียนบ่ดีวะ
อีหลีว่าพ่อหัก
อ๋อนี่คือขาด
เห็นอันเดียว นี่อันน้อยก็เป็นเพื่อนใหญ่เนาะ ก็เห็นอันเดียวได้หา บ่เป็นเสียสิ เขาบ่เคย
ฟ้ามัน
มันเสียบซื้อได้หัวมันซื้อนี่ว่างั้น
ฟ้ามัน ฟ้ามันตกอยู่ไส มันตก มันอยู่หม้องใด
ไหน
พ่อมันบินต่อได้บ่นี่
เขาออกลงเขาช่องอมรินทร์เด้
เอาบ่นี่คือหยัง
ทีวี ฮ้าย
เฮ้ยเหนื่อย เครื่องบินเสียอาการ ไม่สามารถควบคุมได้ เครื่องบินบ่ได้ สัดส่วนสัดส่วนเครื่องบินไม่ผ่านไม่ได้
คนหนึ่งก็
มีใบพัดลังตัวนี้ ใบพัดเขาบ่มี
คือบ่ถอดไปพัดเครื่องร้อนบ่ครับ
อันนี้ก็ใบง่ายคน อันนี้ต้องใส่เครื่องใส่เครื่องที่มัน
เนาะ
ของเครื่องบินตัวนี้
เนาะ เนาะ
ใบไม่แมทครับใบไม่แมทกับเครื่อง ขี้ดินเขาเลย หัวมงโลกครับ <laughs> เสียหายอีกแล้ว หัวมงโลกใบพัดไม่ผ่านใบพัดไม่แมทกับกำลังเครื่อง เดี๋ยวแก้ใหม่
ปิดได้ป่ะเนี่ย